หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อบุญชูเนภูเขียว หรือเด็กๆจะเรียกชื่อเล่นว่าคุณครูแมวก็ได้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางโรงเรียนจึงได้มีจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เช่นเดิมนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแมวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแมวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน คุณครูแมวมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆให้เด็กๆฝึกท่องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกท่องคำคล้องจองกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปอ่านคำคล้องจองกันก่อนค่ะ คำคล้องจอง ธรรมชาติสุขใจ ต้นไม้สูงใหญ่ กิ่งใบชูไหว อีกทั้งดอกไม้ สุขใจเมื่อมอง สัตว์พักอาศัย ร่วมอยู่เพื่อนพ้อง สามัคคีปลองดอง พวกพ้องสุขใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองจบกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ ท่องกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสร้างขึ้นมา เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรืออาจสร้างขึ้นด้วยเหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำลำธาร ทะเล สัตว์ป่าค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของอีกมากมายค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูแมวก็ยังมีเกมมาให้เด็กๆทดลองเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ
เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ เกมแยกประเภทขยะค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้การแยกประเภทก่อนนะคะ ขยะมีสี่ประเภทค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินคือขยะทั่วไป มีจำพวกถุงถุงขนม กล่องโฟมหรือหลอดค่ะ ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิลก็มีขวดน้ำ กระป๋องน้ำ กระดาษลัง ถังขยะสีเขียว เป็นขยะอินทรีย์คือเศษอาหารต่างๆค่ะ สุดท้ายถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตราย เช่นหลอดไฟ สายไฟ หรือกระป๋องสารเคมีต่างๆค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นก่อนเลยนะคะ คุณครูจะขึ้นรูปภาพขยะขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วให้เด็กๆตอบว่าควรเอาไปทิ้งลงในถังขยะประเภทไหนสีอะไรค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง เป็นรูปภาพหลอดไฟที่ไม่ใช้งานแล้ว เด็กๆควรทิ้งลงถังขยะประเภทไหนคะ สีอะไรเอ่ยเฉลย ถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตรายนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สอง เมื่อเด็กๆรับประทานขนมหมดถุงแล้วนะคะ เด็กๆควรเอาถุงไปทิ้งลงถังขยะประเภทไหนคะ เฉลย ถังขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆควรทิ้งลงถังให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สาม เมื่อเด็กๆมีเศษอาหารในครัว ผักผลไม้ที่เด็กๆจะทิ้ง เด็กๆควรทิ้งลงถังขยะประเภทไหนคะ สีอะไรเอ่ย เฉลย ถังขยะสีเขียว เป็นขยะอินทรีย์ เด็กๆสามารถนำไปทำปุ๋ย หมักปุ๋ยชีวภาพได้ค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ เป็นกระป๋องน้ำอัดลม เราควรทิ้งลงถังขยะประเภทไหนคะ สีอะไรเอ่ย สีแดงหรือเปล่านะ เฉลย ถังขยะสีเหลือง ถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราสามารถนำไปประดิษฐ์ หรือทำชิ้นนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า เป็นถ่านไฟฉาย หรือแบตเตอรี่นะคะ เมื่อเด็กๆไม่ใช้แล้ว เด็กๆควรทิ้งลงถังขยะประเภทไหนคะ สีอะไรนะ สีน้ำเงินหรือเปล่าคะ เฉลย ถังขยะสีแดง เป็นขยะอันตรายนั่นเองค่ะ เด็กๆควรทิ้งลงถังขยะให้ถูกวิธีนะคะ เรามาดู
ค่ะ เด็กๆก็ได้เล่นเกมจบกันไปแล้ว เป็นไงมั้งคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ มีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาตินะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล แล้วก็สัตว์ป่านั่นเองค่ะเด็กๆ ประเภทที่สองนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆล้างมือบ่อยๆ ถ้าออกนอกบ้านนะคะ ให้เด็กๆสวมแมสทุกครั้งด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ